สองหน้า
ให้เขาดูบรรยากาศกันไปก่อน
เดี๋ยวพี่บรรยายแบบ ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับนี่คือขบวน Car Park คาร์ม็อบโดย ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับซึ่งเดินทางออกมาจากบริเวณแยกราชประสงค์ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับผมขออนุญาต รายงานบรรยากาศนะครับนี่คือบริเวณเอ่อเป็นแยก ศาลาแดงนะครับเป็นทางที่มุ่งหน้าจากถนนราชดำริมาจากแยกราชประสงค์มุ่งหน้ามายังแยกศาลาแดงและกำลังมุ่งหน้าไปตามถนนพระรามสี่ไปจนถึงแยกที่จะมุ่งไปคลองตันนะครับ และจะเวียนมาบรรจบที่แยกราชประสงค์อีกครั้งหนึ่ง เป็นบรรยากาศ Car Park นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้แกนนำก็คือคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเนี่ย เอ่อเรียกว่าเป็นการ brief ให้กับมวลชนนะครับว่าเส้นทางจะเป็นอย่างไรกิจกรรมวันนี้จะเป็นอย่างไรรวมถึงวันนี้จะมีไฮไลท์เด็ดคือการปราศัยที่คุณณัฐวุฒิเองระบุว่าเป็นการปราศัยที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลกนะครับเราจะได้เห็น บรรยากาศ นี่ฮะ ก็ต้องยอมรับนะครับวันนี้ มีหลากหลายจุดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับ บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและบริเวณนี้คือตรงมาจากแยกราชประสงค์นะครับ สามจุดนี้ก็มีสามแกนนำสามไฮไลท์ และที่สำคัญก็คือว่าทุกจุดก็มีการ มีเขาเรียกว่าเป็นเส้นทางของตัวเองไม่มีการทับซ้อนกันไม่มีการไหลมารวมกัน ก็ถือว่าวันนี้บรรยากาศ นะครับที่บริเวณแยกราชประสงค์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับต้องยอมรับว่า ขบวนเนี่ยเคลื่อนตัวไปผมไม่แน่ใจว่าหัวขบวนเนี่ยถึงไหนแต่ ขณะนี้หลังจากปล่อยขบวนมาสักประมาณ ใช้เวลาประมาณสักเกือบสิบนาทีน่าจะสิบนาทีกว่าแล้วนะเพราะขบวนออกมาเนี่ยอย่างผมนำหน้ามาก่อนเนี่ย มาตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณ ขณะนี้ขบวนยังไม่ผ่านตรงบริเวณแยกศาลาแดงเลยนะครับและ รถปราศัยผมก็ยังไม่เห็นนะฮะ เพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้ขบวนค่อนข้างยาวมาก ก็ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศ ตรงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้า มีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงก็เราก็จะพยายามรายงานจากหลากหลายจุดนะครับ วันนี้ TheSTANDARD เองเกาะติดทั้งที่บริเวณ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเองนะครับโดย คุณออฟพลวุฒิสงสกุลก็อยู่บริเวณนั้นนะครับ และจะพยายามประมวลบรรยากาศทั้งสามจุดให้คุณผู้ชมได้เห็น นี่ฮะก็จะเห็นบรรยากาศว่านอกจากมีรถ เขาเรียกว่ารถจักรยานยนต์ บางคนก็มารถยนต์เดี่ยวๆนะครับบางคนก็มาเป็นเขาเรียกว่าเป็นรถกระบะ นะฮะแล้วก็พร้อมกับสัญลักษณ์ต่างๆ บางคนก็มากับรถ จักรยานนะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ก็น่าจะเห็น ก็จะมีเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ต่างๆเพราะว่าคุณณัฐวุฒิเองก็ประกาศว่า ก็จะมีการประกวดสัญลักษณ์ป้ายต่างๆนะฮะ นี่ให้ดูบรรยากาศ วันนี้เป้าหมายเดียวที่คุณณัฐวุฒิประกาศก็คือว่า เป็นการเปิดปฏิบัติการ ขับไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายเดียวและ ขีดเส้นตายนะครับว่าต้องออกจากตำแหน่งทันที เดี๋ยวเราไล่เรียงบรรยากาศ ให้ดูนะครับซึ่งขบวนยังไม่สิ้นสุดนะครับและ นี่ฮะ นี่มีสกูตเตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวอ่า ถ้าบรรยากาศตรงนี้สิ้นสุดแล้วยังไงเดี๋ยวเราก็คงจะได้ตามขบวนกันไปต่อนี้นะครับแต่ว่า ขณะนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับ ขบวนจากแยกราชประสงค์ยังคงไหล มาทางศาลาแดงต่อเนื่อง และถ้าผมดูด้วยตาเปล่าตอนนี้ยังไม่มีท่าทีจะสิ้นสุดนะครับ ก็อาจจะพาคุณผู้ชมไม่เห็นทุกมุมแต่จะพยายามให้เห็น ความเคลื่อนไหว นี่ฮะรถประเภทต่างๆอย่างอันนี้เห็นไหมฮะก็จะมีป้ายติดเดี๋ยวให้น้อง ส่องให้ดูนิดนึงนะครับนี่ก็จะมีป้ายติด ต่างๆอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นรถจักรยานยนต์ พร้อมป้ายต่างๆอย่างที่เห็นนะครับ ก็เรียกว่า เป็นคาร์ม็อบ Car Park นะครับวันนี้ชื่อว่า Car Park แต่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ จัดมาหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับคาร์ม็อบที่นำโดยก่อนหน้านี้ก็นำโดย บก.ลายจุดสมบัติ บุญงามอนงค์วันนี้ก็อยู่ที่บริเวณจุดของห้าแยกลาดพร้าว เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เรียกว่าน่าสนใจมากนะครับ อดีตแกนนำนปชออกมาเคลื่อนขบวนออกมาเคลื่อนไหวในการขับไล่พลเอกประยุทธ์ นี่เราก็จะเห็น การแต่งกายรูปแบบต่างๆเพื่อแสดงสัญลักษณ์ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดู รถคันนี้นิดนึงนะครับนี่ บางคนก็มาพร้อมธงนปชนะครับ นี่รถแปลกๆนะครับนี่ คันสีเหลืองอย่างนี้นะฮะ เรียกว่า หลากหลายนะครับ นี่เดี๋ยวให้น้องส่องให้ดูนิดนึง นี่ฮะบางคนก็มาเป็นคันรถบางคนก็ มาด้วยรถจักรยานยนต์ มาเดี่ยวๆมาเป็นคู่ ตอนนี้ขบวนจากแยกราชประสงค์ก็ยังไม่สุดนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เวลาผ่านมาถ้าผมขออนุญาตดูนาฬิกานิดนึงนะครับตอนนี้ สิบห้านาฬิกา ก็อีกสิบสองนาทีนะครับเข้าใจว่าขบวนเนี่ยเคลื่อนมาก่อน สิบห้านาฬิกาแต่ ผ่านไปแล้วสิบกว่านาทีนะครับยังไม่มีวี่แววว่าจะสุดขบวนนะครับ ผมกำลังรอดูรถ ที่ แกนนำที่บริเวณจุดนี้ก็คือคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับซึ่งเป็น แกนนำที่บริเวณจุดของแยกราชประสงค์เดินทางมาตอนนี้ยังเรายังไม่เห็นรถที่เป็นรถปราศัยนะครับ อันนี้เข้าใจว่าเป็นกลุ่มมวลชนที่ นี่ฮะ ผมดู บรรยากาศตอนนี้เข้าใจว่ายังมีห่างแถวที่แยกราชประสงค์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าค่อนข้างยาวมากวันนี้นะฮะ ป้ายชนิดต่างๆรถยนต์ประเภทต่างๆนี่อันนี้เข้าใจว่าเป็นรถน้ำดื่ม นี่ฮะตอนนี้เริ่มโฟแล้วนะครับ เดี๋ยวให้แพนดูบรรยากาศ ไปสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุป ในช่วงของการเริ่มต้นขบวน Car Park วันนี้ครับ นี่บางคนก็มาเป็นจักรยาน อันนี้เริ่มเป็น โซนรถยนต์แล้วนะครับคุณผู้ชม อ่านี่เป็นเริ่มเป็นโซนรถยนต์แล้วนะฮะ นี่ฮะนี่เป็นโซนของรถยนต์นะครับหลังจาก โซนหน้าเมื่อสักครู่นี้เป็นรถจักรยานยนต์ นี่ฮะเดี๋ยวเราให้ดูรถ ประเภทต่างๆนะครับบางคนก็มาเป็นแท็กซี่ บางคนก็มาเนี่ยฮะ ก็ติดป้าย ต่างๆที่ อยู่รอบคัน บางคนก็เปิดไฟกระพริบเป็นจังหวะหรือบีบแตรเป็นจังหวะนะครับ วันนี้ก็มีการ ให้สัญญาณมวลชนสำหรับการเคลื่อนผ่านบริเวณที่ อาจจะเป็นจุดของโรงพยาบาลก็อาจจะงดการใช้เสียงนะครับนี่ก็มีการ ประสานกับทางมวลชนแล้วก็ พยายามที่จะ นี่ให้ดูบรรยากาศ นี่เป็นตุ๊กๆนะครับ เข้าใจว่าใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับ ถ้างั้นเราอาจจะ สรุปกันในช่วงนี้กันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมา ให้คุณผู้ชมได้ดูอ่าเป็นขบวนของรถยนต์นะครับ คุณผู้ชมครับนี่ข้างหลังผมก็คือบรรยากาศของ Car Park ม็อบ สิบห้า สิงหาคมนะครับหลังจากที่มีการนัดหมายโดย อดีตแกนนำนปชคือณัฐวุฒิ ใสยเกื้อในการจัดกิจกรรม Car Park สิบห้า สิงหาคม ทั้งสามจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ จุดแรกที่ผมยืนอยู่ก็คือบริเวณแยกราชประสงค์นะครับแล้วก็ เข้ามาทางถนนพระรามสี่แล้วเลี้ยวกลับไปทางถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ กลับไปที่แยกราชประสงค์ จุดที่สองคือบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเคลื่อนขบวนไปทาง ฝั่งธนบุรีนะครับ และจุดที่มาจากอยุธยาก็คือบริเวณห้าแยกลาดพร้าว ทั้งสามจุดก็จะมีสามแกนนำสามกลุ่มก้อนกลุ่มที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือกลุ่มของคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อซึ่ง ขบวนก็เคลื่อนผ่านตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมา เราจะเห็นนะครับว่าวันนี้บรรยากาศ ต้องเรียกว่าเป็นการ รวมตัวของหลากหลายกลุ่ม อย่างจุดที่ผมยืนอยู่ทางราชประสงค์เนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงที่เป็นแนวร่วมกับคุณณัฐวุฒิ นะครับจุดของบก.ลายจุดก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งส่วนกลุ่มที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่ทั้งสามที่เนี่ยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันกับหนึ่งข้อเรียกร้องวันนี้คือการขับไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งทันทีนะครับ และที่สำคัญคือคุณณัฐวุฒิก็ กล่าวก่อนการที่จะปล่อยขบวนออกมาว่าวันนี้จะมีการปราศัยในแบบที่ไม่เคยมี มาก่อนสำหรับการขับไล่รัฐบาล เดี๋ยวเราก็จะติดตามความเคลื่อนไหวไปกระทั่งสิ้นสุดกิจกรรมในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับกิจกรรมวันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาที่แยกราชประสงค์และจะสิ้นสุดในเวลา สิบแปดนาฬิกากับการบีบแตรยาวไปพร้อมๆกับเพลงชาติเพื่อแสดงสัญลักษณ์ในการขับไล่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง The Standard ก็เกาะติดทั้งสามจุดนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ตลอดทั้งกิจกรรมแล้วก็สิ้นสุดประมวลภาพกันนะครับขอบคุณผู้ชมที่ติดตามเดี๋ยวเราจะ ขออนุญาตมูฟไปข้างหน้าขบวนนะครับเนื่องจากขบวนค่อนข้างยาวมากขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา จะพยายามรายงานสดบรรยากาศต่างๆที่อยู่ตามจุดต่างๆตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นก็ยังไม่สิ้นสุดขบวนนะครับเรียกว่าค่อนข้างยาวมาก หัวขบวนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงบริเวณจุดไหนแต่เมื่อสักครู่ผมดูไลฟ์ของอีกที่หนึ่งนะครับยังอยู่ที่บริเวณแยก ราชประสงค์นะครับสำหรับ หางขบวน ก็ให้ดูบรรยากาศประมาณนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับ ช่วงนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ